ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน ห้องสมุดแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในฐานะห้องสมุด ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาการสาธารณสุขมูลฐานแห่งอาเซียน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สภามหาวิทยาลัยมหิดล มีมติให้ปรับสถานภาพเป็น สถาบันพัฒนาการสาธารณสุขอาเซียน มีฐานะเทียบเท่าคณะหรือสถาบันอื่นๆในมหาวิทยาลัย และในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ห้องสมุดสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน ให้สอดรับตามการปรับปรุงโครงสร้างของมหาวิทยาลัย ห้องสมุดสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน เป็นหนึ่งในสิบห้องสมุดลูกข่าย ที่ควบคุมดูแลบริหารงาน โดยหอสมุดและคลังความรู้ มหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะแม่ข่าย บนหลักของการแบ่งปันทรัพยากร และความร่วมมือกันของเครือข่ายห้องสมุดในระดับต่างๆ ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ วัตถุประสงค์ เป็นห้องสมุดที่สนับสนุนหลักสูตรการศึกษาของสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียนที่มีคุณภาพในมาตรฐานสากล ผลลัพธ์คือ ห้องสมุดเป็นจุดแข็งของระบบประเมินคุณภาพการศึกษาตามเกณฑ์ เอ ยู เอ็น คิว เอ หลักสูตรการเรียนการสอนที่เปิดให้บริการมีดังนี้ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาสุขภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืน การจัดการสาธารณสุขมูลฐานมหาบัณฑิต Master of Primary Healthcare Management Special Track on Social Health Protection และศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการเสพติด ห้องสมุดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ชั้นสอง อาคารสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา เปิดให้บริการแก่นักศึกษา บุคลากรในมหาวิทยาลัย และบุคคลทั่วไป ให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ปิดวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดราชการ ห้องสมุดมีบุคลากรทั้งหมดสองท่าน ได้แก่ นางสุรัสวดี ดิษฐกุล บรรณารักษ์หัวหน้าห้องสมุด มีหน้าที่ดูแลบริการการใช้ห้องสมุด บริการสืบค้นสารสนเทศ และเอกสารอ้างอิง บริการฐานข้อมูลวารสารทางวิชาการ บริการช่วยตรวจสอบเพื่อป้องกันการคัดลอกผลงานทางวิชาการ และบริการให้คำปรึกษาอื่นๆเป็นต้น สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ และนางอริสาโพใหญ่ ผู้ปฏิบัติงานห้องสมุด มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบทะเบียนสมาชิกห้องสมุด เคาน์เตอร์บริการยืมคืน บริการตอบคำถาม และบริการยืมระหว่างห้องสมุดในเครือข่ายมหาวิทยาลัย และบริการให้คำปรึกษาอื่นๆ เป็นต้น สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ห้องสมุดสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน มีบริการระบบสมาชิก บริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศ บริการสืบค้นฐานข้อมูล บริการจัดส่งหนังสือระหว่างห้องสมุดภายในมหาวิทยาลัย และห้องสมุดในเครือข่าย บริการยืมระหว่างห้องสมุดในประเทศและต่างประเทศ ภายในห้องสมุดประกอบด้วยมุมหนังสือเฉพาะทางและหนังสือทั่วไป ได้แก่ มุมหนังสืออาเซียน มุมหนังสือระบาดวิทยา มุมหนังสือโรคเอดส์ และมุมหนังสือธรรมชาติบำบัด นอกจากนี้ยังมีรายงานการวิจัย วิทยานิพนธ์ หนังสืออ้างอิง หนังสือทั่วไป วารสารวิชาการ และคลังสารสนเทศของสถาบัน สารสนเทศรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ประกอบด้วย e-database e-journals e-thesis e-book และ e-newspaper ห้องสมุดแห่งนี้ยังมีบริการพิเศษเพื่อสนับสนุนการวิจัย ทั้งบริการสืบค้นจากฐานข้อมูล บริการจัดหาสำเนาเอกสาร ทั้งภายในและต่างประเทศ บริการแนะนำการใช้ EndNote บริการตรวจการเขียนบรรณานุกรม บริการ Turnitin บริการแนะนำแหล่งตีพิมพ์งานวิจัย และบริการอบรมการสืบค้นสารสนเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่